รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เขาขอเบอร์ก็ให้จีบได้ออนได้ทั้งวันคล้องแขนถ่ายรูปกันดูนุ่งนิ่งก็เป็นนักร้องบ้านนอกที่เล่นที่จริงน้องแค่เช็คเรตติ้งเท่านั้นเอง ไหนว่าจะไม่บ่นสับสนมากไปหรือเปล่าไหนพี่ว่าเบาๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่พอเสียเขาเข้ามาปากว่าตาขยิบ แม้แค่กลัวเขาจีบก็วินใสไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันใช่ไหม ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา ไหนว่าไม่รู้สึกก็นึกว่าพี่ไม่แคร์น้องก็เลยต้องอย่าดูสักนิด ก็แค่มีรักแฟนเพลงจะอ้อนก็ไม่ผิด น้องก็ไม่เคยคิดจะนอกใจ ไหนว่าจะไม่บ่นสับสนมากไปหรือเปล่าไหนพี่ว่าเบาๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ แต่พอเสียเขาเข้ามาปากว่าตาขยิบ แม้แค่กลัวเขาจีบก็วินใสไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วงกันบ้างไหม ก็เนี่ยแหละนะ ก็หึงกันใช่ไหม ห่วงมากใช่ไหมรักน้องก็บอกมา ก็น้องก็รักพี่เหมือนกัน
โคโรล่าอัลติส 7 Wonder Speed คำถามท้ายละครช่อง 8 ประจำวันนี้ถามว่าชมาดาเอาช่อดอกไม้มาให้ใคร พิมพ์ 1 ตอบจิรายุ พิมพ์ 2 ตอบนาที ส่ง SMS คำตอบมาที่ 4747888 ผู้ที่ตอบคำถามประจำวันถูก 1 ท่าน จะได้รับเสื้อยืดจากละคร ราชินีลูกทุ่ง
อ๋อ เอาที่แก้วหนึ่งครับ ครับ
เอาเฮ้ย ไอ้จิ แกให้คะแนนเต็มกุ้งนางเต็มไหม
ไม่พ่อ นี่ถ้าผมไม่ให้เต็มนี้พ่อมีปัญหาเหรอ
นี่แกจะมากวนทำไมจะมายึกยักทำไมเนี่ยก็ถามก็ตอบมาตรงๆตอบมาดีๆดิ
ถึงผมจะไม่ชอบหน้ายายนั่นนะ เขาก็เก่งมากอะ ผมให้เต็ม
ยุติธรรมทำดีมากฉันอยากจะจูบปากแกจริงๆไม่ต้อง นี่เดี๋ยวไปบอกพิธีกรนะ บอกว่าใครชนะการประกวดครั้งนี้นะได้มาทำเทปในค่ายเรา
เฮ้ย ทำไมอะ
นี่อ้าวนี่เพชรเม็ดนี้ต้องเอามาเจียระไน เพราะฉันเชื่อว่านี่ไอชาตรีมันก็ต้องใช้วิธีการแบบฉันเหมือนกันมันก็เป็นตัวแทนของค่ายมันมาสอดแสวงหานักร้องที่ชนะการประกวดเวทีนี้เหมือนกับฉันเพราะฉะนั้นเราต้องตัดหน้ามันก่อน ธุรกิจ
เอาละครับตอนนี้ผู้เข้าประกวดทั้ง10ท่านก็อยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะประกาศผล เราขอแจ้งข่าวดีจากคุณจรัญเจ้าของบริษัทสยามซองให้กับผู้เข้าประกวดทั้ง10ท่านได้รับทราบนะครับสำหรับผู้ที่ได้แชมป์ เราจะได้ทำอัลบั้มและจะเป็นศิลปินในสังกัดของคุณจรัญ สยามซอง จะโด่งดังเหมือนคุณชมาดาก็ได้นะครับรอลุ้นนะครับว่าจะเป็นท่านใดและตอนนี้รายชื่ออยู่ในมือผมแล้วขออนุญาตนะครับ รักใครเชียร์ใครติดตามกันเอาละครับตอนนี้รายชื่ออยู่ในมือผมแล้วผมขออนุญาต ประกาศอันดับ3ก่อนนะครับ อันดับ3ประจำปีนี้ ได้แก่ คุณประชันขันอาสาครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ นักร้องหนุ่มอนาคตไกล
อย่างเงี้ย กุ้งต้องได้ที่หนึ่งแน่เลยอะชัวร์
ท่านผู้ว่าและรับรางวัลเงินสด
ฉันฟันธงเลย
5,000 บาทครับ
ร้องดีกว่าเขาด้วย
เอาละครับ อันดับ3ผ่านไปแล้ว อันดับ2นะครับผมจะประกาศอันดับ2รอลุ้นนะครับ สำหรับอันดับที่2ได้แก่ กุ้งนางสาวิตรีมณีวงศ์ครับ เจ้าของบทเพลงสัญญาบ้านทุ่ง
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
ขอเชิญรับถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้ว่าและรับรางวัลเงินสด 10,000 บาทครับ
กรรมการตัดสินผิดหรือเปล่าวะนี่กุ้งร้องดีจะตายอะ
นะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่อาจจะมีสมหวังบ้างผิดหวังบ้างเอาละครับตอนนี้เรามาลุ้นระทึกกัน สำหรับผู้ที่จะได้แชมป์ และมีโอกาสได้เป็นศิลปินในการทำอัลบั้มนะครับว่าจะเป็นท่านใด รายชื่ออยู่ในมือแล้วเราจะประกาศแชมป์ณบัดนี้ครับและผู้ที่จะได้เป็นแชมป์ประจำปี 2555 ได้แก่ ใบตองรุ้งลาวัลย์ครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เราก็เพี้ยนอะ ได้หนึ่งได้ไงวะ
โกงกันชัดๆอะ
ขี้โกง
ขอเชิญรับถ้วยเกียรติยศจากท่านผู้ว่าและรับรางวัลเงินสด 30,000 บาทนะครับ นะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็ หลายๆท่านด้วยกันเอาละครับ วันนี้การแข่งขันการประกวดสิ้นสุดลงนะครับเราก็ได้รับทราบแล้วว่าท่านใดที่คว้าแชมป์ประจำปีนี้และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รางวัลทุกรางวัล สำหรับผู้ที่พลาดหวังนะครับไว้โอกาสหน้าปีหน้าเรามาแก้ตัวกันใหม่ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับแล้วก็คณะกรรมการรวมถึงทุกท่านที่ติดตามการแข่งขันมาโดยตลอดสำหรับวันนี้ผมและก็ผู้ประกวดทั้ง10ท่านต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านครับผมข้องใจเกี่ยวกับเรื่องคะแนนการตัดสินของกุ้งนาง ผมอยากให้ท่านทบทวนดูอีกสักครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยไม่ต้องไปทบทวนหรอก เพราะเด็กที่ได้เนี่ย ผู้ใหญ่ฝากมา
นี่ท่านพูดว่า คนที่ชนะเนี่ยผู้ใหญ่ฝากมางั้นเหรอครับ แล้ว เวทีเนี่ย เขาต้องการคนเก่งมีความสามารถนะครับแล้วที่ชนะมาเนี่ย เขาร้องอย่างนั้นเขาชนะได้ยังไงล่ะครับท่าน
โถคุณ อย่าเครียดไปหน่อยเลย นี่มันก็แค่งานประกวดร้องเพลงขำๆนะ
นี่ ไม่ได้นะครับท่าน ผมเชื่อว่า ครูชาตรีผมและกรรมการทุกคนเนี่ย ต้องเทคะแนนให้กับกุ้งนาง
<laughs> กรรมการคนอื่นๆน่ะ เขาก็เทคะแนนให้กับใบตองกันทั้งนั้นแหละคุณ
นี่ท่านอย่าบอกนะว่า กรรมการคนอื่น สมรู้ร่วมคิดกันหมด
ช่างมันเถอะกุ้ง ได้มา10,000อ่ะก็ยังดีนะ นะ
แค่รวบรวมเงินในบัญชีของฉันมันก็ยังขาดอีกตั้งเยอะอะพี่ ฉันจะหาเงินที่ไหนมาเป็นค่าผ่าตัดให้แม่ได้อีกล่ะ
อย่าเพิ่งท้อสิกุ้ง เดี๋ยวพี่จะช่วยกันหาเงินเองนะ
กุ้งนาง จะต้องเสียใจทำไมไม่ได้ที่หนึ่งอะฮะ เธอไม่เห็นหรอกเหรอ ว่าคนดูเนี่ยเขาชอบเธอกันใหญ่เลย เธอไม่ดีใจเหรอฮะ
ดีใจค่ะครู แต่ว่าหนูอยากได้รางวัล30,000นะคะ
โอ้โหเด็กเนาะเด็ก เก่งๆอย่างเธอเนี่ย ครูเห็นแววเธอแห่งการเป็นศิลปิน อีกหน่อยนะอย่าว่าจะ30,000เลยเธอจะต้องได้มากกว่านี้ ครู อยากจะชวนเธอมาเป็นนักร้องลูกทุ่ง สนใจบ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
สนค่ะ
เฮ้ย
สนใจค่ะ
ครูไม่ได้ชวนแกซะหน่อย
เอาอย่างนี้ก็ได้ ครูจะรอเธอตัดสินใจ นะก่อนวันพรุ่งนี้ครูจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วเธอค่อยให้คำตอบครู เบอร์นามบัตรครูหมด ใครมีโทรศัพท์มือถือบ้างหรือเปล่าเนี่ยครูขอเบอร์หน่อย
ไม่มีอะค่ะ
ไม่มีครับ
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้ครูจะไปรอเธอที่ตลาด รอที่ร้านเครื่องไฟฟ้า ร้านที่เราเคยซื้อหม้อหุงข้าวกันไงล่ะ ฮะ ดีไหม ตกลงนะ ครูจะรอเธอ
ขอบคุณนะคะ
เอาละ ครูไปก่อนละ
ตลาด ร้านขายเครื่องไฟฟ้า ขอน้ำแก้วค่ะ กุ้ง กุ้งอย่าร้องไห้สิ อีกหน่อยอ่ะกุ้งก็จะได้เป็นนักร้องดังแล้วนะ อย่าร้องนะกุ้ง
ฉันไม่อยากเป็นนักร้องหรอกพี่ ฉันอยากเอาเงินไปเป็นค่ารักษาให้แม่ผ่าตัดอะ
กุ้ง
เป็นไงล่ะนางชายเอม เปิดประเด็นดีนักเนี่ย เพราะแกคนเดียวอ่ะ ใจเย็นนะกุ้งนะ
นี่ กุ้งนาง เธอเสียใจมากเหรอ
คุณเป็นคนให้คะแนนจะมาถามอะไรอีกอะ อยากให้ฉันแพ้ฉันก็แพ้แล้วนี่ไงล่ะ พอใจหรือยัง
นี่มันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดนะคือ
นี่ เมื่อวานเนี้ย ผมคิดว่าคุณเป็นคนดี แต่ตอนเนี้ย ผมคงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้ว
ใช่ เสียแรงที่ฉันเคยแอบปลื้มคุณฉันไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมคุณต้องขี้โกงด้วย
นี่ ฉันไม่ได้ทำนะคนอื่นต่างหากเรา
คุณไม่ต้องโทษคนอื่นหรอก ฉันเห็นคุณไม่ฟังฉันร้องเพลงด้วยซ้ำอะ
แต่ฉัน
คุณแค้นฉันมากสักใช่ไหมอะถึงทำแบบนี้ สะใจมากสักใช่ไหม ฮะ
อะไรกันวะเนี่ย แค่ตกรอบแค่นี้เวทีอื่นก็มีต้องเยอะแยะ ทำอย่างกับฉันไปฆ่าพ่อฆ่าแม่งั้นน่ะ
กุ้งพี่ว่านะพรุ่งนี้รีบไปรับปากครูชาตรีกันหกนะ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 
นี่กุ้งแอบไปประกวดร้องเพลงลูกทุ่งมาเหรอ
กุ้งมันก็ทำให้เองจนขนาดนี้แล้ว ยังหาว่ามันทำให้เองเสียใจ เองนั่นแหละ ควรจะลืมได้แล้วนะไอ้อดีตบ้าๆบอๆน่ะ
ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้ง